สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกท่าน ท่านผู้มีเกียรติสุผู้สุคนครับผม ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่คำชะโนดอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรครับ หลังจากพาพี่น้องชมวิวทิวทัศน์ บุญผลา พาโชคจะพาพี่น้องไปพบกับน้องสุจิตราครับ ร้านนาคีนาคาเรียกทรัพย์ครับ จะไปพูดคุยเพราะว่าก่อนหน้านี้น้องไปบึงโขงหลงหาปู่อือลือมาแล้วว่าสั่นครับ บุญผลาก็จะไป พบไปพ้อที่ร้านแม่เตี้ยกายทิพย์ครับ จะเป็นแบบใดเรียนเชิญทุกท่านติดตามชมครับผม
37เนาะส่งไปลูกค่ะเขาเจ้าจุดธูปได้ค่ะ
ครับ ครับ
รู้ยากเด้ มันบ่มีเวลาพักผ่อนให้เจ้าของ
สวัสดีครับน้อง
ครับ
ครับผมครับนี่คือร้านพ่อปู่ดิดครับผมอยู่คำชะโนดนี่แหละ ครับ อยากให้น้องเว้าสู่ฟังอยู่ว่า ไอ้ขันเก่านี่ล่ะ
อันนี้ตัวอย่างอยู่เด้อล่ะจ้ะมันส่วนอยู่นี่เพิ่นก็มัก
เฮ็ดจังไดแล้วก็การบายศรีหรือว่า ที่เคยเฮ็ด
ส่วนมากเพิ่นสิเฮ็ดเป็นขันห้าหลายกว่าอยู่นี่ขันห้าขันขอปู่ขันขอย่า
ครับ
สิเฮ็ดเป็นขันห้าหลายกว่าพี่ยาวแบบมาดูหน่อยสิขันห้าน่ะ
ครับผม
แล้ว
อันที
ขันบายศรีปู่ย่าไหมพี่เขาดูแบบหน่อยบอกลูกค้าใครสนใจติดต่อ
่ ครับการบวงสรวงนี่เฮ็ดจังไดมันจังถูกต้องพิธีบวงสรวงที่พระเจ้าเฮ็ดอยู่น่ะ
มันก็ขึ้นอยู่กับ
อันใหญ่อันน้อยจะแล้วแต่เจ้าภาพบ่
อยู่จากกันใหญ่กันน้อยแล้วแต่เจ้าภาพแล้วแต่เจ้าภาพสิมาตามความฝันเจ้าของว่า
ครับ
ฝันแบบใดฝันว่าปู่ไปเข้าฝันแบบใดคือสัจจะและวาจาจะตั้งไว้ถ้าเว้าได้แล้วเฮ็ดได้มันก็บ่ได้ติดบ่ได้ขัดหยังถ้าเว้าแล้วเฮ็ดบ่ได้มันก็ขัดอยู่จั่งซั้นล่ะจ้ะเฮ็ดหยังมันก็บ่ขึ้นบ่งอบ่เงยขึ้น
ครับ ครับ
เขาเรียกพี่อังคาอันนี้ขันอะไร อันนี้เรียกขันขอขันห้าขันแปด
ครับผม
ขันเก้าต่างหากมันจะเป็นอย่างที่
ครับผมอืม
ขันขอขันห้า
ครับ
ขันแปดของศาลดังศาลเก่ามันจะมีเป็นคำหมากคำพู
ครับ
เป็นคำมันจะเป็นภูคูจะเป็นธูปเทียนขันห้า
ครับ
ดอกไม้ก็ตามบ้านเราเนี่ยพี่ยาชื่อร้านอะไร แม่เตี้ยกายทิพย์โอ้
แม่เตี้ยกายทิพย์
แม่เตี้ยกายทิพย์
อันเพิ่นมีหมู่อยู่อีกภพหนึ่งเป็นกายทิพย์บ่แม่นแม่เตี้ยกายทิพย์เด้อันเป็นกายทิพย์เองเด้เพิ่นมีหมู่อีกผู้หนึ่งอยู่ภพหนึ่งถ้าบ่มีเงินมีหยังมานี่บอกกายทิพย์กายทิพย์สิมาซอยว่าซั่น ประมาณนี้แหละ ครับผม
คนเฮามันก็เฮาปฏิบัติได้เฮาเฮ็ดได้ทุกอย่างมันก็ดีขึ้นกับตัวเฮา
ครับ
ทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่กับคำบอกคำพูดคำจาเฮา
ครับ
เฮาอยู่กับปู่กับย่าบารมีเฮา
ครับ
ถึงเวลาเฮาก็ได้เองเฮาได้หน่อยได้หลายเฮาก็เฮ็ดอันนี้เป็นใบตองใบตานีใบตองตานีพัด
ครับ
อันนี้จะเป็นริบบิ้น
ครับ
สีเขียวหมายถึงองค์ปู่อำนาจและบารมี
ครับ
ถ้าสีม่วงหมายถึงวันเสาร์ดูดซับดอกบัวหมายถึงว่า ดอกบัวก็เอิ้นว่ามณีนพเก้าเป็นบัวพื้นฐาน
ครับ
แห่งความมั่นคง
ครับ
ค้ำหมากอย่าให้ขาดเพราะว่าปูที่โทเป็นเคียวหมากแล้วจะมีแกงคูนอันนี้เขาเรียกขันเก้าขันคอ
ครับ ครับ
จะมีเสียนเปิดเปลี่ยนทรัพย์
ครับผม
แต่ว่าคือกันกับบายสีบายสีจะเฮ็ดเป็นคนละอย่างกันจ้า
ครับ
ใบตองก็จะพับเอง
ครับ
โฟมเขาก็หามาเขาก็จะตามราคาก็จะมีขายจ้า
ครับ
ของทุกอย่างในคำชะโนดจะไม่หมุนเวียนค่ะจะเป็นของใหม่ทุกมื้อจ้า
ครับ
เพราะว่ามันหมุนเวียนบ่ได้เพราะมันเหี่ยวจ้าเหี่ยวเราก็ไปลอยน้ำแล้วก็ไปเฮ็ดใหม่จ้า
ครับ ครับ อืม แล้วบวงสรวงนี่ขึ้นโต๊ะนี่ของพ่อปู่แม่ย่าเฮานี่มีอันใดแหน่เบื้องต้น
บวงสรวงเบื้องต้นสมมติลูกค้ามาเป็นเกี่ยวกับธุรกิจ
ครับ
การเงินการงานการค้าขายจะเป็นหน้ากำไรก็ได้หน้ากำไร
ครับ ครับ
น้ำเก้าน้ำแดงเก้าน้ำเปล่าเก้าพวงมาลัยเก้าหมากพลูเก้าคำ
ครับ
ขนมหวานเก้าอย่างก็ได้แต่ถ้าคนทำสำเร็จแล้วมาขอเป็นชิ้นใหญ่บางคนก็จะเป็นใบเสียนใหญ่ใบเสียนหน้าเกี้ยว
ครับ
ขึ้นอยู่กับบวงสรวงคนศรัทธาและบารมีจะบ่คือกันบางคนก็จะให้เราแต่ให้เราจัดหาเตรียมให้บางโต๊ะก็อยู่ที่โต๊ะละ1,900โต๊ะละ2,000ก็ขึ้นอยู่กับวัสดุ
ครับ
ของทุกอย่างก็จะมีพ่อพราหมณ์บอกกล่าว
ครับ
จ้าของทุกอย่างถ้าการบวงสรวงจะมีเป็นพวกน้ำพวกผลไม้
ครับ
ถ้าของถ้าบางการที่เราไม่ได้เตรียมคือลูกค้าจะเขียนโน้ตบอกว่า อยากได้อะไรบ้างเป็นเก้าเสียนเป็นหน้ากำไรหรือเป็นบ่วง
ครับ
เราก็สามารถทำให้ได้ขึ้นอยู่กับลูกค้าว่า
ครับ
บางคนปู่ไปเข้าฝันเก้าเสียนขอให้เป็นสีเขียวเขาก็มาตามหาสีเขียวบางคนก็เป็นเก้าเสียนสีชมพู
ครับ
ก็ขึ้นอยู่กับดวงจิตแต่ละคนว่าสัมผัสท่านได้หรือเปล่าปู่ย่าให้
ครับ
ก็ขึ้นอยู่กับตัวเราเองค่ะ
ครับ
บางคนกับบวงสรวงเพิ่นก็มีโศกไม่หยังเพิ่นก็มาบวงสรวงอีก บางคนมาบวงสรวงไม่ได้ไม่สามารถได้เพราะช่วงนี้เป็นโควิดก็สามารถทางบวงสรวงทางออนไลน์ได้
ครับ ครับ ครับ
บวงสรวงหมายถึงเปิดเฟซเปิดไลน์เปิดเน็ตให้เราสามารถทำให้ได้สักการะได้
ครับ
ของที่เราบวงสรวงทุกอย่างเจ้าภาพจะไม่สามารถกินได้
ครับ
กินได้แต่น้ำที่เหลือก็เราก็ถวายปู่ย่าเสร็จแล้วเราก็ทำทานคนต่อไปคนที่เขาไม่มีกินนั่นแหละเขาจะเรียกว่าวิธีการบวงสรวงของบวงสรวงเราสามารถกลับบ้านได้แต่คนเราเป็นเจ้าภาพเราจะไม่เอากลับถ้าเรากลับเหมือนเราไม่ได้ทำบวงสรวงค่ะ
ครับ ครับ เออครับ
เหมือนเรายังทำไม่สำเร็จเหมือนเรายังกลับคืนไปเหมือนเดิม
ครับเอาถ้าประเภทว่าเอาแล้วบ่ปั่นหมู่นี่จะได้บุญบ่
บ่ได้ดอกจ้าไม่เพิ่นก็ไปตันตวงท่วงถามเพิ่นก็ได้กลับมาเฮ็ดให้เพิ่นใหม่คือเก่า
ครับ
เพราะว่าปู่ย่าคำว่าบวงสรวงขั้นว่าไหว้เสร็จแล้วของทุกอย่างเราต้องแจกต้องทาน
ครับ
ไข่100 แผง300 แผงเราก็ต้องแจกต้องทานเราสามารถกินได้ดื่มน้ำได้เป็นน้ำสิริมงคลต่อตัวเราเอง
ครับ
ก็ขึ้นอยู่กับตัวเราและบารมีเรา
ครับ
เขาจะว่าเขาเฮ็ดทานเขาแจกเพิ่นน่ะเขาได้บุญจ้าได้บุญคัก
ครับ อืมครับ
บางคนเป็นมาบวงสรวงหนึ่งอยากบวงสรวงที่หน้าร้านหรือที่บ้าน
ครับ
หรือในวังคำชะโนดก็ได้หรือที่ศาลลานบวงสรวงคำชะโนดได้ขึ้นอยู่กับลูกค้าจะสะดวกว่าลูกค้าจะบวงสรวงที่ไหน
ครับ
ถ้าบวงสรวงที่หน้าร้านอาจจะใช้เวลานานนิดนึงพอสมควรก็ได้บุญเต็มแต่ถ้าเป็นลานบวงสรวงก็บวงสรวงได้แต่กฎระเบียบก็มี
ครับ ครับ ครับ
ก็จะมีเจ้าหน้าที่จัดเตรียมให้ก็ขึ้นอยู่กับลูกค้าจะมาบวงสรวงแบบไหน
ครับ ผมผ่านหน้าร้านเห็นพิธีบวงสรวงอยู่ร้านน้องอยู่ บัดตอนนี้
อ่า
น้องกับสามารถนำเข้าไปด้านใน
ได้ค่ะ
คือทำด้านในได้อีก
ทำได้อีกค่ะ
ครับผมครับ
การเราบวงสรวงบางทีลูกค้าบวงสรวงอาจจะบวงสรวงหน้าร้านเสร็จ
ก็ถือว่า ครับ
แล้วของที่เราบวงสรวงอ่ะ
ครับ
มันจะมีอีกสองชุดอีกชุดหนึ่งเราเข้าสามารถไปบวงสรวงในวังได้คือไปถวาย
ครับ
เป็นไข่เป็นผลไม้ไปถวายในวังได้ขึ้นอยู่กับลูกค้าความประสงค์ของลูกค้า
ครับ
บางทีลูกค้าเขาบอกว่าเหมือนลูกค้าคนที่มาได้ขอยอด30 ล้านวิวเขาก็ได้ยังสมปรารถนาแล้วก็มีโชค 3883เราหยิบ3883ให้เขาก็เลยบอกว่าพี่หนูขอเปลี่ยนเป็น37ได้ไหมเราเลยบอกว่าเอา38อะดีที่สุดแล้วเขาก็ได้มีโชค
ครับ ครับผม
เขาก็เลยขอฐานปู่ว่าถ้าเขาได้ดังสัจจะเขาว่า30 ล้านเขาก็ได้ตังเขาขายของทางเพจ
ครับ ครับ
พวกอาหารเสริมคุณภาพ
ครับ
นั่นแหละสัจจะและวาจาเป็นที่ตั้ง
ครับน้องสะดวกให้เบอร์โทรทางนี่บ่ครับผม
สะดวกค่ะ
บอกเลยครับผม
0855724934 ร้านนาคีนาคาเรียกทรัพย์จ้ะ
ครับผมสาธุ
วัต ถุคำชะโนดค่ะ
ครับผมก็เป็นร้าน ของพ่อปู่แม่ย่า
จ้า
ครับมีทุกอย่างอยู่หั่นครับผม
มีทุกอย่าง มีแก้บนก็มีฉายหนังก็มีแต่ฉายหนังเป็นจอหนังของทางวัด
ครับ
ศาลต้นมะศาลในต้นชะโนดเดี่ยวก็มีแต่ข้างหลังจะเป็นเจอตำนานผีจ้างหนังก็มีติดต่อได้ค่ะ
ครับ ครับผมอันที่ผมไปคำชะโนดเดียวก็คือน้องนี่เป็นเจ้าภาพผู้หนึ่ง
จ้า
ที่เป็นหลานพ่อปู่ดิดเนาะพ่อดิด
จ้า
ครับผมกับไปดำเนินการสร้างวัดอยู่ตรงนั้น
จ้า
ครับ และพ่อปู่แม่ย่าเป็นไดแล้วหรือผู้สารเล่าขึ้นละบ่
ขึ้นแล้วจ้าเรียบร้อยสวยงามแล้วมีคนมาถวายหลอดไฟแล้วค่ะ
ครับ ก็มีสายบุญมาร่วมอยู่เด้เนาะ
สายบุญมารวมเลยจ้า
ครับผมโอ้สร้างวัดได้นี่บ่ธรรมดาเด้ครับ ครับอานิสงส์หลาย
<laughs> วัดป่าอีกวัดหนึ่งได้อจ้าวัดศูนย์ปฏิบัติธรรมเพิ่นจะอยู่บ้าน ศูนย์ปฏิบัติเพิ่นจะอยู่เส้นเขาไปทางกอนาคีแต่จ้าวัดนี่จะเป็นของปู่ไหมเพิ่นที่เป็นสายบุญโดยตรงเพิ่นสร้างวัด
โอ้ที่มันเป็นโขดหินนั่นบ่ฮะ
แม่นจ้าเป็นโกด
ที่ว่าแม่นาคีเล่าขึ้นไปท่านั่นนั่น ไอ้วัดอีหยังก็เนาะ
วัดนี้อยู่บ้านดงค่าค่ะ
อืม
อยู่บ้านดงค่าเป็นศูนย์ปฏิบัติธรรม
ครับ
ผู้ที่เพิ่นปฏิบัติธรรมเป็นวัดของอันปู่ไหมแต่เพิ่นจะมีลูกศิษย์เพิ่นมอบที่ให้ถวายสร้างวัดแต่ตอนกลางคืนถ้าเราไปวัดท่านเราจะมองเห็นลูกแก้วเพราะอยู่ในน้ำจะเป็นกายทิพย์จะเป็นเขาจะถ่ายรูปเขาจะเห็นเป็นลูกแก้วเป็นตามสีน้ำขึ้นมาจ้ะ
ครับ อ๋อครับผมวัดหยังขออีกที่หนึ่ง
จ้ะ วัดปู่ไหมอยู่บ้านดงค่าจ้ะ
อ๋อครับ
อยู่ศูนย์ปฏิบัติธรรม
ครับ
แยกเส้นเกาะนาคีค่ะ
ครับผมไกลบ่จากแยกกอนาคีครับผม
เพิ่น บ่จ้ะถ้าตรงมาจากบ้านดุงจะเลี้ยวก่อนเข้าบ้านดงค่าเลยจ้ะ
อ๋อครับ
มันจะอยู่เป็นป่าเป็นป่า
ครับ
ปู่เพิ่นสิปฏิบัติธรรมอยู่หันจ้ะ
ครับ
อยู่องค์เดียวเพิ่นเข้าไปเพิ่นจะเป็นเพิ่นสร้างเองวัดเพิ่นก็ออกเองเฮ็ดเองทุกอย่างปู่ไหม
ครับ
ช่วงน้ำท่วมปลาออกปลากับบ่หนีไปไสหนูก็ไปลงหินลงทอให้เพิ่นจ้ะ
ครับ
เพิ่นอายุ40ปีนี้48ปีจ้ะ
ครับผม
จ้า
อานิสงส์หลายครับผมเดี๋ยวถ้ามีโอกาสบุญผลา
จ้า
พาโชคก็สิไป ชมเนาะภาพวัดเทือได้ไปถ่ายถ้ำอยู่หันให้พ่อแม่พี่น้องได้เห็นนำ
จ้า
ครับผม
จ้า
เพื่อได้เป็นสายบุญหรือว่า เป็นสะพานบุญให้พ่อแม่พี่น้องได้รับทราบต่อไปนะครับผม
จ้าค่ะ จ้า
กับสถานที่ ของน้องๆที่ว่าเป็น พ่อจำก็ว่าได้เป็นแม่จำครับผมเป็นพ่อจำอยู่ในคำชนอีกผู้หนึ่งครับผมครับ
จ้า
บ่ควรจะ พลาดครับผมเพราะว่า น้องเล่ากับมีร้าน ครับผม ร้านวัตถุมงคลคำชะโนดครับผม
คำชะโนดหน้า
ก่อนจะถึงประตูโค้งอยู่ซ้ายมือครับผมประมาณ 50 เมตร
ตรงประตูโค้งวัดซ้ายมือ 50 เมตร
ครับผมอยู่ซ้ายมือก่อนจะถึงประตูโค้ง วัดสิริ
สิริสุโธคำชะโนด
สุโธครับผมครับผมแมนครับผม ครับ ท้ายนี้ มีอันใดเพิ่มเติมเกี่ยวกับพานนออยากถามให้พ่อแม่พี่น้องได้รับทราบ
อันนี้จะเป็นขันขอขันแปดขันเก้าอันนั้นจะเป็นบายสีเก้าเสียน
ครับผม ครับ ครับ
ก็จะมีบ่วงนะกับบาทแล้วก็จะมีบายสีปูบายสีเปิกทรัพย์ขันขอแล้วจะมีสามเสียน
ครับ ครับ
อันนี้เราจะทำเองเป็นใบตองแล้วดอกดาวเรืองดอกดาวเรืองเป็นสิ่งที่รุ่งเรือง
ครับ
ไม่ติดไม่ขัด
ครับ
สามเสียนคือเกี่ยวกับปู่ย่าและบริวารนาคกำไรคือบ่วงนาคกำไรมีกินมีใช้ตลอด
ครับ
ถ้าเก้าเสียนหมายถึงว่าคนที่มาขอพรสำเร็จมาแก้ต้องเป็นเก้าเสียน
ครับ
ถ้าขอสอบหมอสอบครูราชการจะเป็นเจ็ดเสียน
ครับ
เจ็ดเสียนขอราชการถ้าได้เลื่อนขั้นเลื่อนยศตอนมาขอเป็นเปิดทรัพย์และขันขอพร
ครับ ครับ
พอเราได้ทุกอย่างเราสำเร็จเราจะมาแก้หรือเรามาแก้โดย พานบายเสียนเก้าสีแก้เสร็จแล้วเราสามารถขอพรต่อได้ค่ะ
ครับผม
เอามาครั้งหนึ่งเราสามารถแก้แล้วก็ขอต่อได้คือการแก้และการขอก็อยู่ที่คำพูดเราที่เราจะบอกปู่ย่าสื่อสารว่าลูกหลานได้มาแก้ขอพรปู่ย่าลูกหลานแก้เสร็จลูกหลานขอพรต่อได้ในครั้งนั้นทุกการที่เราจะมาขอพรปู่ย่าหนึ่งเราต้องมีชื่อเสียงนามสกุลเราติดใส่แผ่นกระดาษหรือใส่ในพานบายสีมาถวายปู่ย่าปู่ย่าจึงจะรู้ว่าเราชื่อเสียงนามสกุลไรมาจากไหนได้มาขอพรทุกอย่างจะสำเร็จขึ้นอยู่กับตัวเราบางคนมาแล้วไม่ได้เขียนชื่อเสียงนามสกุลบอก มาถวายท่านท่านก็ไม่รู้ว่าเป็นใคร
ครับ
บางคนมีธุรกิจอยากขายที่ดินก็ต้องถ่ายรูปผู้จำนองแผ่นที่ดินมาถวายท่านในวัง
ครับ
ก็ประสบความสำเร็จมาหลายคนบางคนอยากขอสอบหมอสอบครูติดเราก็ต้องเขียนบอกท่าน การที่เราจะทำบุญทำทานถวายปู่ย่าเราต้องทานให้ท่านก่อนหนึ่งถ้าเข้าไปในวังจะมีตู้บริจาคน้ำใจเราหยอด20 บาทก็เป็นบุญอันมากแล้ว
ครับ
ก่อนที่เราจะได้บุญรับจากท่านเราต้องถวายบางครั้งเงิน20 บาทเราก็สามารถซื้อธูปซื้อเทียน
ครับ
และซื้อน้ำถวายท่านได้
ครับ ครับเยี่ยมครับผม ครับ ท้ายนี้ก็ขอขอบคุณน้องหลายๆครับผมครับเดี๋ยวถ้าจังไดก็โอกาสหน้าก็จะได้พูดคุยกันอีกเนาะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับครับผม
จ้า ครับ ขอบคุณครับ